สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา แกะนะครับ แกะเพื่อจะเอาไปใส่ในกล่องไว้นะครับ เป็นกล่องขนมเก่านะครับ เอาไว้แบบนี้มันกลัวอันตรายครับ กลัวแบบ มันเป็นถุงอะ ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ เดี๋ยว มันขาดมันอะไรนะ เอามาให้ดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะ ก็เป็นลูกบอลทั่วไปที่เราเคยเห็นกันนะครับ ข้างในจะมีดินปืน อะไรประมาณเนี้ยครับ ผมเคยเห็นเขาแกะอยู่นะ มีดินปืนมีอะไรเนาะ เบานะ น้ำหนักเบา ไม่ค่อยหนักนะ ไม่ค่อยหนักอะ เบาเบาผมว่ามันเบานะ เบามากเลย ไม่รู้อันนี้มันมีดินปืนหรือเปล่านะเบามากเลย เดี๋ยวจะใส่กล่องขนมนะครับ เพื่อ มันจะได้เนี่ย โอเค ไม่เต็มนะ ถ้า2ถุงน่าจะเต็มนะครับ ประมาณนี้ครับ2ถุงน่าจะเต็ม เกือบเต็มนะประมาณนี้ ครึ่ง โอเค เดี๋ยวถ้า ว่างๆมายังไงก็จะจุดให้ดูนะครับ ตอนนี้ ขอเก็บไปก่อน แล้วตอนนี้ก็ดึกด้วยแล้ว เย็นได้แล้ว เดี๋ยวเขาจะว่าเอา ขอเก็บเพียงเท่านี้นะครับ โอเค สวัสดีครับ ไปละ